ครับหลังจากที่เรียนนะครับรู้ในเนื้อหานะครับบทความ ทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ก็มีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับ เพื่อทบทวนแล้วก็สะสางนะครับความเข้าใจนะครับ ก็คือ 1 ก็คือเรื่องของ การทำแบบฝึกหัดนะครับ เรื่องของ การต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมนะครับ ส่วนที่ 2 คือให้อัดคลิปนะครับ เสียงนะครับวิดีโอที่สรุปนั่นแหละนะครับ การต่อตัวต้านทานเป็นไงร้องเพลงนะครับ เนื้อหาสรุปมาให้อาจารย์นะครับเอามาดูนะครับ ข้อ1นะครับในส่วนแบบฝึกหัด3ข้อก็ให้หา RT นะครับถ้ามีการต่อ R1 R2 R3 ตามนี้ให้หา RT ครับว่า RT รวมมีค่าเท่าไหร่ ข้อ2นะครับ ให้หา RT ของวงจรเหมือนกันนะครับ RT เท่าไหร่ครับรวมที่ถ้า R1 เท่ากับ1โอห์ม R2 เท่ากับ1โอห์ม R3 เท่ากับ1โอห์มและข้อ3นะครับส่วนนี้นะครับ R3 เนี่ยขออภัยครับข้อ 3 ให้หา RT ของวงจรเหมือนกันครับ R1 R2 R3 ต่อกันลักษณะนี้ก็ให้หา RT เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ ดำเนินการทำส่งนะครับ แล้วก็ส่งในลิงก์นะครับที่อาจารย์ให้ไว้ด้วยนะครับ